ก็ผลงานลีกที่ผ่านมาก็เป้าหมายของทีมสายบีก็คือเข้ารอบ Final Four ค่ะ แล้วก็ ไปก็เข้ารอบ Final Four ได้ก็อยากจะแบบ อยากที่แบบว่าได้อันดับสามอันดับสองหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า สุดท้ายผลก็ได้อันดับสี่ก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าก็ได้เข้ารอบ Final Four ก็ตามเป้าหมายที่ทีมวางไว้ค่ะ
อืมแล้วส่วนตัวแล้วแบมมองว่าเรายังมีอะไรที่ต้องปรับอีกไหมคะ
หนูก็มี ทั้งเรื่องการเล่นแล้วก็สมาธิจิตใจในการเล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องเรื่องจิตใจสภาพจิตใจเรื่องความตื่นเต้นเรื่องความมั่นใจเวลาในสนามก็ต้องก็ต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ค่ะแล้วก็ปรับเรื่องของการเล่นด้วยค่ะทุกๆอย่างค่ะ
คราวนี้ได้มาร่วมซ้อมกับทีมชาติด้วยก่อนที่จะได้มีโอกาสได้ไปอิตาลีเป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะที่ได้เข้ามาเก็บตัวซ้อมกับรุ่นพี่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนไหนเป็นไงบ้างคะ
อืม ก็มีคนถามคำถามนี้เยอะมาก ซึ่งก็เป็นแฟนคลับที่มาถามในส่วนตัวก็มีอะไรเงี้ย ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง เพราะว่าอย่างที่เราเคยสัมภาษณ์กันก่อนไป เราไม่ได้มองว่าเราจะต้องเป็นแบบวางแผนอะไรมาก เพราะว่าเรายังไม่เห็นสภาพทีม เราก็ยังไม่เห็นสภาพของการแข่งขันใน วี ลีก แต่เราได้รับ ได้รับมาอยู่แล้วว่า เออ วี ลีก เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ไฮเลเวลนะ เลเวลสูงนะ แต่พอเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมเราเป็นสภาพไหนอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่มันเป็นสถานการณ์โควิดนะคะ การปรับตัวค่อนข้างยาก เราไปช้าด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วย แต่คือสภาพทีมค่อนข้างดี นักกีฬาค่อนข้างมี performance ใดๆ แต่ว่าด้วยการแข่งขันรูปแบบต่างๆ มันออกมาผลอาจจะไม่ ไม่ ไม่ดีมากนัก เท่าที่ แฟนคลับคาดหวังไว้ แต่ว่าสำหรับตัวผู้เองผู้มองว่ามัน มันคือการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะเอาค่ะคราวนี้เข้ามาสู่ทีมชาติกันแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเริ่มเก็บตัวทีมชาติ แล้วก็คราวนี้เนี่ยมีแต่เด็กๆรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยผู้มองไงบ้างคะ
อืม ก็มองว่าดีเลยนะคะที่มันเป็นอะไรใหม่ๆ ซึ่ง ซึ่งรู้อยู่แล้วว่า รู้ก่อนหน้าอยู่แล้วมัน มันจะมาถึง แล้วมันก็มาถึงจริงๆ ซึ่งเป็น เจเนอเรชันใหม่ แล้วทุกคนก็ดูมีศักยภาพ เพราะว่าจากการแข่งขันในลีกไทยเนี่ย performance ของน้องๆแต่ละคนเนี่ย โชว์ฝีมือค่อนข้างดีมากๆเลย เราก็ค่อยได้ติดตามอยู่บ้างอะไรเงี้ย คิดว่ามันเป็นอะไรที่ อย่างที่บอกไปมันเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วพอกลับมาสู่ทีมชาติมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ ก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเราว่ามันจะเป็นยังไง
ค่ะคราวนี้เนี่ยเราจะต้องไปแข่งที่อิตาลีซึ่ง
อือฮึ
ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแล้วก็อยู่ในระบบบับเบิลด้วยกังวลไหมคะ
อืม ก็เป็นกังวลนะ ซึ่ง ซึ่งทุกคนก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เอ้ย แล้วมันจะต้องระบบไหน แล้วมันจะต้องไปยังไง ต้องทำยังไง ต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไร เพราะว่าอย่างในบ้านเรา เรา ณ ตอนนี้ก็คือค่อนข้างรุนแรงมากๆเนาะ ค่อนข้างเฟสสาม เราค่อนข้างไป ไปในทางที่เร็วมากๆ ส่วนไปอิตาลีเนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเยอะมากๆ ส่วนการแข่งขันแบบบับเบิลเนี่ย เราก็ต้องปฏิบัติตัวตามกฎระเบียบของ เอฟ ไอ วี บี แล้วก็ของประเทศอิตาลีด้วยเช่นกันเนาะ คิดว่ากังวลไหม ก็อาจจะกังวล แต่ว่า ถ้าเราเตรียมความพร้อมไม่ดีแล้ว ร่างกายเราโอเคเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่มีความกังวลใดๆในเรื่องโควิดอะไรมากมายถ้าเรา save ตัวเองค่อนข้างดีค่ะ
คราวนี้ขอกลับไปที่วีลีกนิดนึงพอใจฟอร์มของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ ค่อนข้างพอใจค่อนข้างพอใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ในในหลายๆจุดแล้วก็ในหลายๆแมตช์เช่นกันเพราะว่า ในกระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเพราะความคาดหวังที่ไปเนี่ยค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างคาดหวังในตัวเราเยอะตัวเราเองเนี่ยไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่แต่คิดว่าเมื่อไหร่ที่มีโอกาสก็จะทำให้ดีที่สุดดังนั้นแล้วเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยพอได้คว้าไว้แล้วรู้สึกว่าเราทำออกมาได้เต็มที่อะเราไม่ได้เสียดายตรงนั้นเลยว่าเราทำเต็มที่หรือไม่เต็มที่ถึงจะเต็มแมตช์หรือไม่เต็มแมตช์ใดๆอย่างเงี้ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นผลงานค่อนข้างค่อนข้างภูมิใจค่ะ
สภาพร่างกายตอนนี้พร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ก็พร้อมนะคะเพราะว่ากลับมาก็ค่อนข้างฟิตแต่ว่าด้วยความที่เราเข้า เอ เอส คิว สิบ วันซึ่งก็อาจจะมีการบริหารร่างกายโดยโดยไม่ได้เต็มที่มากอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะ maintain ได้ไม่ไม่เกินสองอาทิตย์น่าจะกลับมาฟิตได้เหมือนเดิมค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า ร่างกายก็เตรียมความพร้อมหลังจากออกมาจาก เอ เอส คิว แล้วเราก็มีการวิ่งแต่เราไม่ได้ train ร่างกายโดยกล้ามเนื้อแต่เราเป็นการ keep keep ไว้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะชมพู่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ